สวัสดีครับมื้อนี้ Tira Story มื้อนี้เฮาบ่ได้ตั้งแคมป์ครับเฮาจะพามาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด หลังจากการท่องเที่ยวทริปที่แล้วครับเฮาไปตั้งแคมป์อยู่ที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ช่วงต้นปี 2024 ครับเฮาได้เดินทางมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของผมเอง มื้อนี้เฮาจะพามาเที่ยวเยี่ยมชมหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดมื้อนี้ขอใส่ภาษาอีสานบ้านเฮาแบบฟังง่ายๆพี่น้องทางภาคอื่นสามารถฟังรู้เรื่อง เพื่อที่จะให้พี่น้องเฮาภาคอื่นๆมาเยี่ยมชมหอโหวดเมืองร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คที่สร้างขึ้นใหม่โหวดครับเป็นดนตรีอีสาน เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดจัดอยู่ในประเภทเครื่องดนตรีแบบเป่าหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดครับตั้งอยู่ที่สวนศรีนครินทร์หันหน้าไปทางบึงพลาญชัยหากขี่ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดครับก็จะเห็นหอโหวด ตั้งตะงานตะการตาอยู่กลางเมือง อย่าลืมเด้อครับแวะเยี่ยมแวะชมหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดกันก่อนเมืองร้อยเอ็ดที่ผมอยู่ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เป็นเมืองที่อยู่แบบเรียบง่ายบ่ค่อยมีแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวดังๆ เหมือนกับจังหวัดอื่นๆครับหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดสร้างเสร็จเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2563 จุดเด่นครับก็เป็นตึกโหวดขนาดใหญ่มีจุดชมวิวเมืองร้อยเอ็ด360 องศามีสกายวอล์กสำหรับคนที่มักสูงๆครับมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นคนซ้ำหมดนี่แหละครับส่วนบึงพลาญชัยก็เป็นสวนสาธารณะช่วงเย็นๆแดดอ่อนๆก็จะมีพี่น้องบ้านเฮามาออกกำลังกายเป็นสวนสาธารณะที่มีปลาตัวน้อยตัวใหญ่หลายขนาดครับและก็มีจุดให้อาหารปลาภายในสวนสาธารณะครับมีห้องน้ำให้บริการ เป็นจุดอีกจุดหนึ่งครับที่เป็นจุดเด่นของเมืองร้อยเอ็ดตั้งแต่ผมเกิดมาก็เห็นแล้วสำหรับบึงพลาญชัย ตอนนี้ก็ได้ออกมาทำงานที่ต่างจังหวัดกะโดนๆครับปีหนึ่งกับเทียสองเทียได้เห็นความเจริญของบ้านเฮาก็ดีใจนำพี่น้องทางบ้านเฮานำครับ บ่ว่าสิผ่านไปจักปีบึงพลาญชัยเมืองร้อยเอ็ดก็งดงามคือเก่าแถมตอนนี้ยังมีหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดเป็นแลนด์มาร์คใหม่ เฮ็ดให้เมืองร้อยเอ็ดเฮาครับน่าท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาอีก มาครับมื้อนี้จะพามาอัปเดต ความสวยงามล่าสุดของหอโหวดเมืองร้อยเอ็ดต้นปี 2567 ครับบรรยากาศสิเป็นจั่งใด ไปเชิญชมได้เลยครับ
ครับมื้อนี้เราอยู่หอโหวดร้อยเอ็ดนะครับมื้อนี้ วันนี้จะพามาดูหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับ จอดรถข้างหน้าได้ครับตรงนี้ พอดีพาแม่กับครอบครัวมาเที่ยวนะครับ
ก็ถึงแล้วครับหอโหวดเมืองร้อยเอ็ด ความสูงจะอยู่ที่101เมตร ที่มาจากชื่อของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นล่ะครับ ถ้าเป็นตึกก็ประมาณ35 ชั้นโดยประมาณ
กำลังจะขึ้นไปนะคะ
ทางเข้าตรงไหนนอนี่
ทางขึ้นอยู่ตรงนี้
ป้ายนี้ก็จะเป็นแผนผังหอโหวดอาคารเมืองร้อยเอ็ดก็สิบอกว่าชั้นต่างๆใช้งานแบบใดเฮ็ดอิหยังแหน่ หลักๆเลยครับมื้อนี้เราจะมาจุดชมวิว
เรียน ค่ะ
1 2
ผู้ใหญ่ไม่อา4 คนค่ะ
ผู้ใหญ่4 คนครับ
มีค่ะ60 กว่าค่ะ ของแม่เท่าไหร่ ของแม่60ค่ะ
อย่างแรกครับเราต้องเสียค่าบริการก่อน เรียกง่ายๆก็คือค่าเข้าชม
ผู้ใหญ่3
บุคคลทั่วไปครับคนละ50 บาท ผู้สูงอายุ
จ่ายเงินเนาะ
จ่ายเงิน
60 ถึง
ต้องไป
ตรงนี้
70 ปี
สมมติ
40 บาท นิสิตนักเรียนนักศึกษา 40 บาท นักเรียนมาเป็นกลุ่มมาเป็นคณะครับคนละ 30 บาท ผู้สูงอายุ 71 ปีขึ้นไป เข้าชมฟรี เด็กน้อยความสูงบ่ถึง90เซนติเมตรเข้าชมฟรี ผู้พิการภิกษุสามเณรเข้าชมฟรี เวลาเข้าชมหอโหวดครับ 9:30 น.ถึงประมาณ 19:30 น.
จ่ายเงินเนาะเท่าไหร่ครับ
นี่ครับพอเราซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเราก็มาจ่ายเงินก็สิเป็นจ่ายสดสแกนจ่ายก็ได้ครับ เอาแบบง่ายๆ
ไอ้มาดูแล้วว่าไอ้ขึ้นทางไหนไอ้แนะนำเนี่ย
ที่เราสะดวก
นะ
ภายในหอโหวดก็สิมีร้านค้า
เดียว เดียวขึ้นไหนครับ
จำหน่ายของฝากของที่ระลึก สามารถเดินเข้าไปเยี่ยมชมซื้อติดไม้ติดมือไปฝากพี่ฝากน้องได้เด้อครับ
กระรอกเต้นงานนี้ดูกระรอกเต้นนี่ไหน
กระรอกเต้น
ไปขึ้นไปอีกเลย นี่ทางขึ้น เย็นสบาย
Tourist แปลว่านักท่องเ
หอโหวดจะเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นแลนด์มาร์คเมืองโหวตที่คนทุกคนจะรู้จักมากขึ้นไป
ช่วงที่เฮาไปครับเป็นหลังเทศกาลปีใหม่
ต่อแถวต่อแถว ต่อแถว
พี่น้องบ้านเฮาครับที่มาจากต่างถิ่นหรือว่าที่บ่เคยมาก็ได้มาเยี่ยมมาชมครับช่วงนี้คนก็สิหลายแหน่ต้องต่อแถวขึ้นลิฟต์ครับ การถ่ายภาพบางจังหวะอาจจะสั่นเสียงอาจจะดังจักหน่อยก็ขออภัยด้วยครับพอดี มีพี่น้องบ้านเฮามาท่องเที่ยวกันหลาย ขึ้นลิฟต์มาครับชั้นแรกที่เราจะเห็นก็คือชั้นที่31ชั้นที่31โดยรวมก็จะเป็นชั้นจุดชมวิว360องศา
ส่องดูสิ เหรียญ10ลง
ก็ฮอดแล้วครับจุดชมวิวเมืองร้อยเอ็ดชั้นที่ 31
มองไปข้างล่างนะ โน่นครับรถเราจอดอยู่โน่นนะรถเรา
นี่ครับมองลงไปข้างล่าง ก็สิเห็นวิวเมืองร้อยเอ็ดแบบสูงๆมองลงไปข้างล่างก็สิเห็นรถคันส่ำมดเฮานี่แหละครับ บนจุดชมวิวครับก็จะมีกล้องขยายให้เฮาหยอดเหรียญ10 บาทเฮาสามารถส่องเบิ่งเมืองส่องเบิ่งจุดที่เฮาอยากเห็นได้ครับ นี่ครับก็แปลกหูแปลกตาไปอีกแบบฝั่งที่เห็นครับก็จะเป็นวัดบูรพาภิรามก็สิเป็นพระเจ้าใหญ่ครับเกิดมาก็เห็นแล้วครับเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นไงบ้างลูกมันจะมัวๆหน่อยเนาะ ไม่ได้เช็ดเนาะ ห้ามจับ
นี่แหละครับมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นบรรยากาศของบึงพลาญชัยเมืองร้อยเอ็ด เป็นบรรยากาศยามเย็น พอดีช่วงที่เราไปครับเวลาประมาณ 16-17 นาฬิกากำลังอ่อนๆกำลังพอดีบ่ร้อนครับ
ถ่ายรูปตรงนี้ได้
นักท่องเที่ยวพากันถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ในการมาเยี่ยมมาชมมาเที่ยวรอบนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ ต่อไปเราสิขึ้นไปชั้นที่32ฮอด
ตอนนี้ขึ้นไปก่อน
35 มาครับไปชมต่อกันได้เลย ว่างที่เราเดินขึ้นบันไดครับก็จะมีรูป
ขึ้นไปอีก
วาดฝาผนังเป็นดอกไม้สีม่วง
อีก
วาดได้สวยงามธรรมชาติดีครับ
32 32 33 34
เป็นบันไดทางขึ้นที่บ่ธรรมดา เฮาเดินไปชมวิวไปก็สิเป็นรูปดอกไม้จะเป็นดอกอินทนิลบกจะเป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด ด้านบนมีการประดับโคมไฟ ดอกไม้ห้อยลงมาเบิ่งแล้วสวยงดงามครับโทนสีม่วงสบายตากระรอกขาวก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งครับ ที่เป็นสัตว์ประจำจังหวัด
สวยจังเลย มีดอกไม้เต็มเลย ดอกไม้เต็มเลย
ไปพ่อขึ้นไปก่อนเลย กระรอกขาว <coughs> เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ชั้นที่ 32
เป็นสัตว์สัญลักษณ์ถ่ายรูป
พอเฮาขึ้นมาครับก็สิมีอุโมงค์ดอกไม้ให้เฮาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกได้เลยครับหม้องนี้ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่น่าจะมาถ่ายรูปขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกับครอบครัวครับไว้สัก
ด้วย ใช่
2-3 รูปพอดีมีพี่น้องเฮาครับต่อแถวถ่ายรูปก็มีบ่สะดวกหม้องใดก็ขออนุญาตเด้อครับ
ถ่ายตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้ไหม
ตรงกลางระหว่างชั้นของหอโหวด ก็จะมีฉากพื้นหลังให้เราไว้ถ่ายรูปตามนิทรรศการ นี่ครับคุณแม่ถ่ายรูปกับลูกกับหลานซ้ำจับปูใส่กระด้งครับวิ่งไปวิ่งมา
ไปต่อ
กะดื้อกะซนตามประสาเด็กน้อยนั่นแหละครับ
จุดถ่ายรูป
ต่อไปจะเป็นทางขึ้นบันไดชั้นที่34กับ35
ที่34
บันไดขึ้นชั้นที่34กับ35ครับ ก็จะเป็นบันไดขนาดเล็กพอหลวมตัวคนเดินขึ้นได้ นี่ครับต้องเดินเรียงแถวทีละคนทีละคน นี่แหละครับคุณแม่เฒ่ามากกะขาบ่ค่อยดีเดินขึ้นบันไดก็ลำบากนิดนึง นี่แหละครับพาเพิ่นมาเที่ยวตอนที่เพิ่นย่างได้เดินได้ดีกว่าจะพาเพิ่นมาเที่ยวตอนที่เพิ่นนั่งวีลแชร์บ่ได้เดินบ่ได้ มันบ่สนุกดอกครับมันแฮ่งลำบาก พอเราเดินขึ้นมาชั้นที่34ก็จะเป็นจุดไฮไลท์ของหอโหวดคือสกายวอล์คร้อยเอ็ดคำว่าสกายวอล์กมันเป็นภาษาฝรั่ง แปลง่ายๆครับก็คือเขาเอากระจกปูเป็นพื้นให้เฮาย่างเฮาอยู่หม้องสูงๆครับมองลงไปข้างล่างก็จะเห็นวิวแบบเสียวๆครับ ตรงนี้ครับแล้วแต่ผู้อยากเดินผู้อยากชมเด้อครับ ก่อนที่เฮาจะเดินบนพื้นกระจกสกายวอล์ก ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำครับให้เฮาเปลี่ยนรองเท้าพอเฮาเปลี่ยนรองเท้าแล้ว เฮาก็สามารถเดินตามสบายจุดถ่ายรูปจุดที่เสียวที่สุด เดินชมวิวแบบเสียวๆได้เลยครับมันก็ได้บรรยากาศอีกแบบนึง มองลงไปข้างล่างครับเห็นคนซ้ำมดเห็นรถก็ซ้ำงัวนี่แหละครับเป็นจุดไฮไลท์ของสกายวอล์คร้อยเอ็ด
<laughs> อันนี้กลัวไหม
ป้ออ่ะ เราใส่รองเท้าเด็กนี่นะ
โอ้
แม่คะอันนี้ก็สีเขียวก็ได้ค่ะแม่
สูงมากครับเป็นสกายวอล์กที่น่ากลัวมากนะ
เขียวใหญ่หน่อย
นี่
พี่นก
เล็กนิดเดียว
พี่นกรองเท้าใหญ่สีดำ
<laughs> คิดว่าพี่จะลงเหรอส้ม คิดว่าพี่จะไปเหรอพี่ไม่ไป
รองเท้าใหญ่สีดำ
นี่นี่นี่ แอนไม่กลัวเลยอ่ะ โอ้แอนเก่งอ่ะ
เสียวอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อุ้ยอย่ามองข้างล่างนะ
<laughs>
เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปก่อนลูก
มา
มาถ่ายรูปกับป้ามานั่งนี่มา
เสียวเนาะ ไป
ป้า จะหมูบแล้วห้ามนอน
ให้เดินอย่างเดียวนะห้ามนั่งนะอ่ะ
ใช่ห้ามนั่งห้ามนอนห้ามกระโดดแล้วก็ห้ามส่งเสียงดังนะคะ ให้เดินได้อย่างเดียว
อ่ะ
เหมือนให้เราเดินดูอะ เดินดูมัน เดินดูข้างล่าง อุ้ย
เนี่ยเดินไปยังลูก
อุ้ยเสียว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 
นะ เดินไปเลยลูกเดินไปเลย
ว้า ย
เดินไปเลย เดินตรงสันมันก็ได้นะกลัว
ทีนี้อย่ากระโดดนะ
เออ นานี้ไม่กลัวอะไรอ่ะ ชั้นนี้ไม่มีกระจกนะลมเย็นดี นี่ครับ
ชั้นที่34ครับชั้นสกายวอล์ก ก็จะบ่มีกระจกกั้น ก็จะเป็นรั้วเหล็กแบบนี้ครับ ลมพัดเย็นๆสบายๆครับยามมื้อแลงได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งครับ
บ้านเขาอ่ะ
เนี่ยพ่อ บ้านเราอยู่โน่นที่เรามา เห็นไหมใช่เห็นอ่างเก็บน้ำไหมที่มันมีน้ำเออนั่นแหละ ใช่ใช่นั่นแหละบ้านเราอยู่นั่น
ต่อไปก็จะเป็นชั้นที่35ครับคือชั้นสุดท้ายแล้ว ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดเล็กๆพอหลวมตัว นี่ครับเดินขึ้นไปทีละคนทีละคน
กรุณางดใช้เสียง กรุณาถอดรองเท้า
ชั้น 35นะครับเมื่อกี้สกายวอล์กชั้น34นะ
กรุณาถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าก่อนค่ะ
พอเฮาขึ้นมาที่ชั้นที่35จะเป็นชั้นที่ประดิษฐาน พระพุทธมิ่งเมืองมงคล เป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นพระพุทธรูปปรางม่านวิชัย สร้างขึ้นปี 2367 พู้นครับ ถูกอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ที่ชั้น 35 ของหอโหวดเมืองร้อยเอ็ด เพื่อให้เป็นมิ่งขวัญของชาวร้อยเอ็ดครับ ภายในห้องก็จะเป็นห้องโค้งๆมีรูปวาดฝาผนังเบิ่งแล้วสบายตาสบายใจครับ โคมไฟข้างเทิงก็งามงาม
มาไหว้เลย
อีกอย่างหนึ่งครับก็จะเป็นที่ประดิษฐาน ของพระบรมสารีริกธาตุก็พอมาถึงชั้นนี้ครับก็ได้โอกาส ไปกราบไปไหว้ไปขอพร ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก พอเฮาเดินเที่ยวเดินชมเดินถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วครับ กะเดินทางกลับครับเดินทางลง ระหว่างทางขึ้นแล้วก็ทางลงครับ เก็บตกความสวยงามอีกนิดนึงกะสิมีตุ๊กตากระรอกแล้วกันครับ อยู่ภายนอกฟ้อนรำเล่นดนตรี กับดอกไม้ต้นอินทนิลครับเบิ่งแล้วเป็นศิลปะสวยงามขนาด นี่ครับกระรอกขาวเป่าโหวดร้องรำทำเพลง เบิ่งแล้วงดงามเป็นศิลปะ เบิ่งแล้วแปลกหูแปลกตาดีครับตรงนี้ เด็กน้อยมักขนาดครับ พอเฮาลงมาครับข้างล่างก็จะมีห้องน้ำเฮาไปเยี่ยมชมห้องน้ำของหอโหวดครับว่าสิงามสิสวยบ่ ห้องน้ำหอโหวดครับสวยหรูหราเบิ่งแล้วสะอาดสะอ้านดีขนาดครับ ต่อไปครับเฮาจะพาเดินชมบึงพลาญชัยร้อยเอ็ดไปเบิ่งความสวยงาม
เดี๋ยวเราจะเดิน เข้าไปดูในริมบึงพลาญชัยกันนะครับ เป็นสถานที่ออกกำลังกายนะตอนเย็นเป็นสวนสาธารณะ
เป็นสวนออกกำลังกายสวนสาธารณะที่สวยมากอะ
น่าวิ่งเนาะ
เท่าที่เห็นมาสวยมาก บึงพลาญชัยอะ
ขี่เป็ดไหมใครจะขี่เป็ดนน มีขี่เป็ดด้วย
มันร้อน
จะไปดูกันหรอก
เดี๋ยวไปเดินเล่นก่อนค่อยว่ากัน
ขี่เป็ด บึงพลาญชัย
คนมาเดินเล่นเยอะเลย
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
บึงพลาญชัย จังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ครับ โหวตอยู่นี่นะหอโหวตอยู่นี่
หนูขอสีฟ้า หนูชอบสีฟ้า สีฟ้าสีฟ้าขอสีฟ้าขอสีฟ้า
ขี่เป็ดเหรอ
หนูจะขี่เป็ดหนูขอสี
ได้สิ
หนูจะเอาสี หนูจะเอาสีขาว หนูจะเอาสีขาว
กับนานี้
หนูจะเอาสีขาว
พอดีเด็กน้อยอยากขี่เป็ดครับก็เลยพามาขี่เป็ด ระหว่างเราจะปั่นเป็ดครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาให้ใส่ชูชีพ ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วครับก็ขึ้นปั่นเป็ดได้เลย ฮอดยามมื้อแลงครับยามเย็นๆ พอดีเราไปช่วงฤดูหนาว อากาศลมเย็นๆครับ เป็นตามาออกกำลังกายขนาด สุดท้ายนี้ครับขอปิดคลิป กับบรรยากาศการเคาท์ดาวน์ ถ้าอยู่บ้านครับห่างจากหอโหวดประมาณ 6-7 กิโล เพิ่นได้จุดพลุครับ ช่วงเที่ยงคืนช่วงเคาท์ดาวน์บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ งามงาม แต่ละคนแต่ละครอบครัวต่างก็สังสรรค์กับครอบครัวครับ มื้อวันปีใหม่ สุดท้ายนี้ครับขอให้พี่น้องทุกคนนะครับที่เบิ่งคลิปนี้ มีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนครับ ถ้ามักคลิปท่องเที่ยวแบบนี้ คลิปกางเต็นท์คลิปตั้งแคมป์ของลูกหลานชาวร้อยเอ็ด ฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมครับ สวัสดีครับ